สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับ Nutcharat เรียนภาษาสเปนไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นุชมีบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นและสำคัญนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะพูดภาษาสเปนนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราจะพูดภาษาสเปนหรือเรียนพูดภาษาสเปนกันนะคะ นุชขอเรียกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่รู้สิ่งนี้นะคะ เราจะไม่สามารถพูดภาษาสเปนได้ถูกต้องนะคะ เอาล่ะค่ะ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุชด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะว่าสิ่งนี้คืออะไรกัน สิ่งแรกที่นุชจะพูดนะคะ ก็คือเราต้องรู้จักคำว่าคำกริยานะคะคำกริยาของนุชจะเปรียบเทียบเป็นภาษาไทยนะคะคำกริยาของภาษาไทยนะคะ ก็จะเป็นกินใช่ไหมคะ กินคือคำกริยาคือคำที่เรากระทำนะคะ เขาเรียกว่าคำกริยานะคะ ซึ่งคำกริยาที่นุชพูดภาษาไทยก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่านุชจะนำมันมาเปรียบเทียบกับภาษาสเปนนะคะ เราถึงจะเข้าใจแบบง่ายๆเลยนะคะคำว่ากินเป็นคำกริยาของภาษาไทยนะคะ ไม่ว่าใครจะกินนะคะ เราก็ใช้คำว่ากินทุกๆ ใช้กับทุกๆประธานนะคะ ทีนี้นุชจะมาเปรียบเทียบนะคะ กับภาษาสเปนนะคะคำกริยาของภาษาสเปนนะคะ เขาจะเปลี่ยนไปกับประธานทุกๆประธานนะคะ เช่นฉันกินนะคะ เขาก็จะพูดอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาจะไม่พูดคำว่ากิน คุณกินเขาก็จะพูดอีกแบบนะคะ ไม่ว่าใครกินก็ช่าง เขาก็จะเปลี่ยนคำกริยาไปทุกๆคำในแต่ละบุคคลคือประธานนะคะ เราพูดถึงประธานตัวไหน ตัวนั้นก็ต้องเปลี่ยนคำกริยาไปด้วยนะคะ เป็นไงคะเพื่อนงงไหมคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เพื่อนๆงงนะคะ นุชจะเขียนขึ้นมาให้นะคะ อย่างสมมุติว่านุชกินนะคะ อย่างสมมติว่าฉันกินนะคะ เราก็จะพูดว่าโกโมนะคะ แปลว่าฉันกินนะคะ เราจะบอกว่าคุณกินนะคะ เราก็จะพูดว่า comes ถ้าเราจะพูดว่าเขากินนะคะ เราก็จะพูดว่า come ถ้าจะพูดว่าพวกเรากิน เราก็จะพูดว่า comemos นะคะ พวกคุณกิน coméis พวกเขากิน comen เห็นไหมคะ เขาจะเปลี่ยนคำกริยานะคะ ทุกๆประธานนะ นี่คือสิ่งนะคะที่นุชบอกว่าเป็นสิ่งที่ควรจะรู้ก่อนพูดภาษาสเปนนะคะ ถ้าหากเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเปลี่ยนคำกริยานะคะ เราก็จะพูดผิดนะคะ ก็จะเป็นการยากนะคะคำกริยาที่ผันยังไงคลิปก่อนๆนานมาแล้วนะคะ นุชได้ลงไปแล้วนะคะ นุชได้พาเพื่อนๆผันคำกริยาแล้วนะคะ ผันแบบจำง่ายๆจำแบบไม่ลืมนะคะ นุชได้ลงวิดีโอไปนานแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนหาไปดูนะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่นุชอยากจะบอกไม่มีมากนะคะ มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษาสเปนอยู่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ